เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มต้นทำแปลงผักแปลงดอกไม้ในสวนของเรานะคะ ซึ่งวิธีการทำแปลงผักแปลงดอกไม้ในสวนเนี่ย แต่ก่อนพี่แอมจะลงแปลงอิฐบล็อกแบบนี้ เราจะใช้ดินอยู่ประมาณ ยี่สิบ ถุงนะคะ ยี่สิบ กว่าถุงเลยค่ะ แต่มารอบนี้นะคะ พี่แอมไปเห็นวิธีการที่หลายคนแนะนำมา เราจะมาใช้นะคะ ต้นกล้วย ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ในสวนเรา เพราะส่วนใหญ่เราตัดต้นกล้วยเราจะตัดทิ้งเนาะ อย่างที่พี่แอมทำคลิปไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าต้นกล้วยนะคะ กอ กอกล้วยเราเนี่ย หนึ่งกอเนี่ย เราควรมีต้นกล้วยแค่สามต้น เพื่อที่จะให้อ่าผลผลิตของเราได้เยอะขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอเราตัดนะคะ ต้นกล้วยออกอะ ต้นกล้วยเราเหลือทิ้งเยอะเลย พี่แอมก็จะเอาต้นกล้วยนี่ค่ะ ซึ่งเป็นตอนนี้ก็จะกลายเป็นวัสดุเหลือใช้ในสวนเราเนาะ เอามาทำแปลงผัก ซึ่งพอเราเอามาทำแปลงผักแบบนี้นะคะ เราจะทุ่นงบประมาณในการซื้อดินปลูกผักได้เยอะเลยค่ะ จากที่เราใช้ดินปลูกผักหนึ่งแปลง เราจะใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าถุง พอเราลงนะคะ ต้นกล้วยแบบนี้ เอาต้นกล้วยมาสับๆให้ละเอียดลงนะคะ อ่า ก้น ก้นแปลงเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วค่ะ เราจะใช้ดินอยู่แค่ประมาณ สิบ กว่าถุงนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แปลงผักราคาที่ย่อมเยาลงแล้วนะคะ พร้อมที่จะปลูกต้นไม้ อย่างรอบนี้พี่แอมก็จะลงนะคะ อ่า ดอกเก๊กฮวย ซึ่งดอกเก๊กฮวยเนี่ย พี่แอมก็ชำเองกับมือเลยนะคะ วิธีการชำดอกเก๊กฮวยนี่ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่แอมจะมาแนะนำวิธีการชำดอกเก๊กฮวยให้นะคะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้จากการทำแปลงนะคะ จากวัสดุในสวนเราจากต้นกล้วยเนี่ย เราทำ ทำให้เราอะค่ะ ได้แปลงผักราคาถูก แล้วก็ได้หลายแปลงด้วยนะคะ ฤดูหนาวนี้พี่แอมก็สามารถปลูกต้นไม้ได้เยอะเลยค่ะ